พื้นขึ้นคอไปหาหมอหมอถามกลับมาว่านี่โดนผู้ชายใส่คอมาหรือเปล่ามีแฟนหรือ,อยังเคยมีอะไรกับแฟนหรือ,อยังแค่ฟังแล้วนี่ก็เลือดขึ้นหน้าแทนคุณผู้หญิงท่านนี้มากๆเลยนะคะเนีย่ยบอกเลยว่าผิดทั้งจรรยาบรรแพทย์แล้วก็ถือเป็นการคุกคามทางเพศอย่างรุนแรงทางวาจาเลยนะคะคือ จริงค่ะคุณหมอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถามในบางเรื่องที่มันส่วนตัวเพื่อเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยและรักษาโรคแต่อะไรที่มันละราบละลวงเกินไปเนี่ยอันนี้มันบ่งชี้เลยว่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องกับการรักษามันเป็นการถามเพื่อตอบสนองอะไรบางอย่างในใจของเขาเองหรือเปล่านะคะเคสนี้นะคะคุณผู้หญิงเนี่ยมีผื่นขึ้นคอนะคะเนื่องจากเกิดจากหลังการอุ้มแมว ก็เลยไปหาคุณหมอเนื่องจากซื้อยาใช้เองแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะคุณหมอก็ถามมาแบบนี้นะคะในขณะที่คุณผู้หญิงเนี่ยก็พยายามที่จะเหมือนรักษามารยาทโดยการเหมือนแบบไม่ว่าอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณหมอกพูดเสร็จก็หัวเราะอะไรเงี้ยกบเกินไปนะคะมันก็มีคําถามที่สองที่แรงขึ้นคําถามที่สามที่แรงขึ้นมาอีกอการไปพบแพทย์นเนี่ยนะคะปกติแล้วจะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยเสมออย่างเช่น ถ้าหมอจะตรวจคนไข้ผู้ชายเนี่ยก็จะต้องมีผู้ช่วยอยู่ด้วยนะในทางกลับกันคุณหมอผู้ชายก็เหมือนกันค่ะดังนั้นถ้าเราไปที่ไหนแล้วไม่มีผู้ช่วยเนี่ยอย่างน้อยเราต้องระวังตัวแล้วก็ให้เขาเปิดประตูทิ้งไว้นะคะเผื่อจะช่วยได้บ้างนะกันเกิด Sexual Harassment แบบนี้มันไม่ได้สําคัญหรอกค่ะว่าเราทําตัวยังไงนะคนมันจะทํามันก็ทําไม่ต้องไปโทษตัวเองนะคะเนาะวิธีที่ได้ผลนะคะคือเวลาที่เขาพูดอะไรแล้วมันรู้สึกแปลกๆให้เรารีบเอะค่ะ พอเรารีบเอะเนี่ยให้เราทําเป็นไม่เข้าใจค่ะแล้วก็ทวนคำำําซ้ําอย่างเช่นเขาพูดว่าเอาทำไมไม่ให้แฟนไซคอลเสียดายของให้เรานิ่งแล้วก็ถามเขาว่าคุณหมอพูดว่าอะไรนะคะแล้วเขาจะงงค่ะเออคุณหมอพูดว่าอะไรนะคะทำไมคุณหมอถึงคิดอย่างนั้นนะคะเออด้วยท่าทีนิ่งๆน,นะโดยที่ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาเลยพวกนี้เขาจะหยุดนะคะแต่ถ้ายังไม่หยุดนะคะให้พูดเสียงดังๆค่ะเน้นโวยวายไว้เลยอะไรนะคะ ทำไมนะคะทำไมคุณหมอถึงคิดอย่างนั้นนะคะอุ้ยไม่ค่ะไม่เคยเลยไม่ใช่หนูค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะในที่รับที่ไม่มีใครป้องกันเราเราต้องหยุดมันไว้ก่อน,นะคะ่ะที่สําคัญนะคะบอกเลยว่าลองแพทย์สภาได้นะคะย้านะคะลองแพทยสภาได้คะ่ะเข้าใจเลยนะคะหัวอกลุกผู้หญิงไม่มีใครควรโดนแบบนี้คะ่ะ